코코가 촬영을 열심히 해줘서 재밌게 마무리한 것 같습니다. 여러분, 추운 날씨에 몸 조심하시고 그럼 다음 영상에서 봬요.
ซ้อมเพลงคริสต์มาสกับครูฝ้าย
Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy
เดี๋ยวนั่ง ขวาซ้ายขวา
แองจี้ใส่แมสลูก
ขวาซ้ายขวาซ้ายขวา อ่ะเยอะค่ะ ลงมา อ่ะตบมือตบมือกระโดดโอ้ขวาซ้ายขวาซ้าย นั่งลง
<laughs>
เออ เร็ว ไปไปเร็ว
ดูความวุ่นวายของทีมนี้
นิดเดียวนิดเดียวโอ้ผู้ชายนั่งแล้ว นั่งแล้ว
<laughs> ซ้อมวันแรกก็จะประมาณนี้ ไว้ไปดูวันจริงนะคะ ว่าเด็กๆจะน่ารักกันขนาดไหน เด็กๆ เด็กๆ พูดรำไปกินไปกับครูติ๊กให้หน่อย รำไปกินไปกับครูติ๊ก
ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ
<laughs>
ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์
อ่ะ ช่องอะไรของชอปเปอร์ช่องอะไรครับ
พัตเตอร์ Channel กดติดตามด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้ง
<laughs>